นี่เพื่อนๆ เพื่อนๆ เราพามาดูนี่ครับ Sea Turtle Exhibition Room นี่ อันนี้แม่บุ๋ม นี่ Royal Thai Navy นะครับ เอาไทยลงเดินเร็ว อึ๊บ ไป อึ๊บ อ๋อ อันนี้เป็นนิทรรศการนะครับ เอาไทยดูเต่าอู้จับเอ้ยพี่ใยไหม ดูฝั่งนี้นี่ มีโลโก้ปตท.สผ.ด้วย อ๋อ นี่ครับมาดูประวัติความเป็นมา ในอดีต ไหน โอ้ มีโลโก้ปตท.สผ.ด้วย ตอนนี้พี่ไหมกำลังดูไข่เต่าอยู่นะครับอาไทยก็กำลังวิ่งอยู่
หันมา หันมากัน เอ้า ครับ โอ้ย โอ้ย
ทุกคน
ทุกคน
ไปกันเถอะทุกคน
ให้แกสุดผิดมากเลย
<laughs> พี่ไหมวิ่งไม่รอน้องเลย นี่นะครับเรามาถึงแล้วบ้านเต่าทะเล วันนี้วันตรุษจีน โอ้ อยู่นี่ก็มีเต่านะครับเพื่อนๆ เฮ้ย เอาไทยมีเต่ากี่ตัวเนี่ย ดูหน้าน้องอ่าวไทยชลที วันนี้มีพี่ใหม่เป็นไกด์นะอู้อ่าวไทยดูวันว่ายน้ำอ่าวไทย โอ้ ครับทุกคนไปเราไปดูต่อนะครับเราไปดูบ่ออนุรักษ์เต่า นานนะครับทุกคน
ร่วมแรงใจกันในการอนุรักษ์เต่าทะเล เพื่อให้เต่าทะเลเหล่านี้ อยู่คู่ทะเลตลอดไป หน้าที่
อันนี้มาดูมันออกเสียงถูกไหมเต่ากระ
ปกป้อง รักษาเต่าทะเล
โอ้ตัวเล็กๆอายุ 3-4 เดือน
หลังสูญบทบาท อย่างไม่รู้จบสิ้น
โอตนุ
3,010 กิโลเมตรของไทย ทำให้มีสัตว์ทะเลนานาชนิด
โอ้นี่เต่าตะหนุอายุ
อย่างไรก็ตาม
7-8 เดือนนะครับ
คน ใช้ประโยชน์จากทะเลนี้นานับประการ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม
ครับ
การพัฒนา
ทีนี้เรา
ตัวใหญ่มากค่ะ
เศรษฐกิจทางทะเล
ไหนไหนไหน
กิจกรรมเหล่านี้ ทางทะเลโดยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในบทบาทที่สำคัญก็คือเบอร์หนึ่งอันเงียบสงบ
เอาท้ายครับ ให้ดูเต่า
ณเกาะกลางอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
โอ้ อันนี้เต่าอะไรเนี่ยเต่าตะหนุเหรอ
หนึ่งในเกาะพื้นที่กองทัพเรือที่ได้รับการอนุรักษ์
1-5 ปี
แม่เต่าตะหนุกำลังขึ้นมาบนหาด หลังจากที่แม่เต่าทะเลเกิดอย่างต่อเนื่อง
เอ้าทำอะไรใช่ไหมเอาแล้วกันได้ไหมแล้วนะ เขาบอกว่าห้ามจับเต่านะ
พี่ใหม่อย่าไปจับ
มีป้ายไหมมีป้ายไหม
เผื่อมือเรามีเชื้อโรค
ไม่มี
แล้วก็กลบลง
ระวังมันงับนะ
ไป ยังมีเกาะที่เต่าทะเล ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน
ถ้าตกลงไปนี่พี่ไหมนี่
ไปอยู่ประจำโดยครอบคลุมพื้นที่หาดทะเลเป็นอย่างดี
กลัวเต่าไหมครับ
ของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ
กลัวเต่าไหม มันจะกัดเหรอมันไม่กัดหรอก
มีการดำเนินงานหลายอย่างไว้ด้วยกัน
นี่มันถาม
เริ่มจากการไปสถานที่ในการอนุบาลลูกเต่าทะเล
น้องชื่ออะไร ชื่ออ่าวไทยครับสิ อ่าวไทยไปไหน
3-6 เดือนซึ่งมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
เต่าไปไหนอ่าวไทยชนละทีครับสิ
โตพอที่จะหาอาหารเอง
นี่มันมาอีกแล้วมันมาถามชื่ออ่าวไทยอีกแล้ว
และเอาตัวรอดได้ สัตวแพทย์ประจำศูนย์
น้องชื่ออะไรครับ
จะทำการตรวจสุขภาพเต่าคนละที
น้องชื่ออะไรครับ
ก่อนที่จะ
อ่าวไทยครับ อ่าวไทยชนละทีครับ
มีโรงพยาบาลรักษาสัตว์ทะเลหายากประจำพื้นที่เย็น
เอาพูดสิ
นี่นะครับเพื่อนๆเต่ากะมันจะเป็นลายๆแบบนี้
เต่ากะ เนียน
กำลังถ่ายวิดีโอให้ดูครับผู้ชมเต่ามันเป็นอะไรนะลูก เต่ามันเป็นอะไร
เขาเรียกว่าเต่ากะ
เต่ากะ
เต่ากะ